สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันใน Blade & Soul นะครับ แล้วก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสกิล Destroyer ธาตุเงานะครับ ที่เรายังค้างคากันอยู่นะฮะธาตุเงานะฮะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยต่างจากธาตุปฐพีสักเท่าไหร่นะครับ จะต่างกันแค่ไม่กี่สกิลนะสกิลแรกครับที่ต่างกันนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือสกิลกดที่ขวาทำลายนะครับ อันนี้นะครับจะมี 2 แบบนะครับ เพิ่มขอบเขตกับสกิลพื้นฐานนะครับ เพิ่มขอบเขตนะครับ ข้อดีของเขาก็คือสามารถกดได้เลยโดยไม่ต้องมี monster นะครับ เห็นไหมครับว่าผมสามารถกดได้เลยนะครับ กดเล่นจน soul หมดแล้วเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็สกิลพื้นฐานนะครับ ถ้าจะใช้งานนะครับ จะต้องมีเป้าหมายนะครับ ว่าเราจะใช้ใส่ตัวไหนนะฮะเนี่ยครับ ผมจะต้องมีเป้าหมายนะฮะว่าเราใช้ใส่ตัวไหนนะครับ มาดูความต่างต่อไปครับของสกิลทำลายนะครับ สกิลทำลายแบบที่เพิ่มขอบเขตนะครับ ใช้ soul 20 นะ จะใช้เยอะกว่าพื้นฐานอยู่ 5 หน่วยนะครับใช้ soul 20 นะครับ ก็ข้อดีของเขานะครับ ลองดูฮะ ตอนนี้ผมลาก monster มา โอ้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 เยอะเยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ monster อยู่ตรงหน้าผมนะฮะ นะครับ แล้วผมก็จัดสกิลฮะ ผมแค่กดคลิกขวานะขอกดคลั่งหน่อยฮะ เพื่อจะเอา soul นะครับ เห็นได้ว่าผมกดแค่กดคลิกขวานะ ผมสามารถฆ่า monster ที่อยู่รอบๆได้ด้วยนะฮะ มาดูที่รายละเอียดสกิลกันดีกว่าครับ ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่แสดงผลนะครับจะเป็น2คูณ4เมตรนะครับ ก็คือ2คูณ4เมตรตรงเนี้ยนะฮะ จะโดน damage ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสกิลพื้นฐานนะครับ ก็จะโดนที่เป้าหมายศัตรูแค่ตัวเดียวนะครับ มันจะต่างกันตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะทำ damage เป็นหมู่นะครับ เป็นหมู่ที่อยู่ตรงหน้านะครับ ใครอยู่ตรงหน้าโดนหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสกิลพื้นฐานนะครับ ต่อให้ลากมาแค่ไหนก็ไม่โดน damage นะครับ เดี๋ยวผมลองลากมาฮะ อันนี้เป็นสกิลพื้นฐานนะ ชุบนะฮะ เดี๋ยวผมลากครับ
대상 이 너무 멀리 있습니다.
จะเห็นได้ว่าผมทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะครับ
조건 이 맞 지 않아 사용할 수 없습니다.
เลือกเลยว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วจะตายแล้ว จะเห็นได้ว่าสกิลทำลายนะครับแบบพื้นฐานนะครับ จะทำ damage ได้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ใช้ soul น้อยกว่านะ ซึ่ง damage ก็เท่ากันนะครับ ก็เลือกใช้เอาฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับปัตตภีนะฮะสบั้นแบบ damage นะครับ ก็จะอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,000 นะครับ แล้วก็ใช้ soul อยู่ที่ 30 นะครับ ใช้ซ้ำ20 นะครับ แต่ถ้าติดคีย์ก็เพิ่มมาอีก 10 นะครับ นอกจากนี้ก็ดูดพลังชีวิตได้ด้วยนะครับ มาดูข้อดีของสกิลทำลายครับของธาตุเงานะครับ มีอะไรดีฮะ ที่ผมเห็นนะครับชัดเจนนะครับ มันลื่นกว่านะครับ ผมสามารถเดินฟันได้เลยนะฮะ ผมสามารถเดินตีได้เลย โดยไม่ต้องหยุดนิ่งๆนะ แต่ถ้าเป็นสะบั้นนะครับของปัตตภีนะฮะ ผมจะต้องยืนนิ่งๆเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นผมก็ทำ damage ไม่ค่อยได้นะ ถ้าไป solo dungeon ที่แบบว่ามี monster เยอะๆแบบเนี้ยนะครับคิดว่าธาตุเงาครับเหมาะมากเลยนะฮะ มาดูกันที่สกิลต่อไปครับสกิลดำเนินการนะครับอันนี้นะครับถ้าเป็นของปฐพีนะครับจะเป็นถีบกลับนะฮะแต่ถ้าเป็นของเงาจะเป็นดำเนินการอันนี้นะครับดำเนินการนะครับก็คือสกิลที่กด X นะครับทำ damage ได้ถึง 12,000 นะครับถึง 14,000 นะครับซึ่งเป็น damage โดยรวมนะจะต้อง รวบรวมนะครับ damage นะครับแล้วก็ใช้ไปทีเดียวก็อยู่ที่ราวๆ 12,000 ถึง 14,000 เนี่ยแหละฮะตามที่เขาเขียนนะครับมันจะต่างจากถีบกลับนิดนึงฮะถ้าถีบกลับมันจะทำเป็น damage แบบตัวเดียวนะแต่ถ้าเป็นดำเนินการนะครับจะทำ damage รอบตัวนะครับ4เมตรนะครับพื้นที่แสดงผล4เมตรนะฮะแต่ถ้าเป็นถีบกลับนะครับทำ damage แค่ตัวเดียวที่ตัวศัตรูนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะฮะซึ่ง damage ดำเนินการนะครับมันก็สูงกว่าแล้วก็ทำ damage รอบตัวด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบลาก monster ครับมาเยอะๆแล้วก็รวมทีเดียวนะครับจัดการทีเดียวได้เลยฮะใช้สกิลดำเนินการนะครับมาดูสกิลต่อไปครับที่ต่างจากธาตุปฐพีนะครับก็คือสกิลแรงลมฮะอันนี้นะครับก็จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราใช้สกิลอาฆาตนะครับแล้วก็เมื่อแม่นยำอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเมื่อแม่นยำมันคืออะไรครับแต่ถ้าเป็นสะบั้นแรงก็คือเมื่อติด critical ของ สกิลที่กดสะบั้นนะครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะครับเท่าที่ลองเล่นดูเหมือนกับถ้าเรากดคลิกขวานะครับเป็นสกิลทำลายนะฮะเราก็สามารถกดแรงลมได้นะครับน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับก็คือเรากดคลิกขวาติด cri นะฮะแล้วก็ใช้สกิลแรงลมได้เลยนะครับซึ่ง damage อยู่ที่ 4,000 ถึง 4,400 นะครับนอกจากนี้ครับเมื่อใช้สกิลแรงลมนะครับติด critical จะฟื้นฟู soul ขึ้นมาด้วยนะครับ120นะครับเป็นระยะเวลา 4 วินาทีนะครับแล้วก็ดูดพลังชีวิตมาด้วย 20% ด้วยนะฮะก็เป็นสกิลที่เอาไว้เคลียร์ monster ได้ดีเหมือนกันนะครับเพราะระยะพื้นที่แสดงผลก็คือ 5 เมตรรอบตัวข้างหน้าเรานะครับเรามาดูการทำงานของแรงลมกันดีกว่าฮะแรงลมนะครับผมลาก monster มาสักตัว 2 ตัวนะฮะ โอ้ยตัว 2 ตัวบ้าบอเลยเนี่ยโอ้เยอะไปไหมเยอะไปไหนเนี่ยมันก็โอเคนะสำหรับเล่นธาตุเงามาลงดันนะฮะ อ่ะเนี่ยครับแรงลมทำงานแล้วฮะ ผมกดไปทีครับแล้วก็ฟื้นฟู soul มาด้วยฮะพร้อมทั้งเพิ่มพลังชีวิตด้วยนะฮะผมลองให้ HP ผมน้อยลงหน่อยแล้วกันนะฮะดูที่ HP ผมแล้วกันนะครับตอนนี้ 75% ฮะ ถ้าผมกดแรงลมนะครับปุ่มขึ้นมาเป็น 88 แล้วฮะโอ้ แล้วก็ฟื้นฟู soul ด้วยนะครับผมคิดว่ามันเจ๋งมากเลยนะครับจะเห็นได้ว่าแรงลมของเรานะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเป้าหมายถูกอาฆาตด้วยนะครับด้วยสกิลอาฆาตอันนี้ฮะเดี๋ยวผมลองใช้สกิลอาฆาตดูโดยการกดคลั่งนะฮะอ่ะแล้วจะใช้แรงลมนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อแตกต่างจากแรงลมปกติอยู่นะโอเคครับผมกดคลั่งนะกดตีนะครับ แรงลมฮะ2ทีนะครับจะเห็นได้ว่าแรงลมผมทำงานได้เร็วนะฮะ3วินะครับทำงานได้เร็วกว่าปกตินะครับที่ไม่ใช้คลั่งนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เขียนไว้นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ผมใช้อาฆาตนะครับกดฟัน monster ไปทีหนึ่งนะครับมันลด cooldown ลง3วิฮะตีไป2ทีลด6วินะครับแล้วก็ใช้แรงลมมัดได้ใหม่เลยนะครับโอ้เจ๋งมากเลยอะนะครับทำ damage ได้ดูดเลือดได้แล้วก็ฟื้นฟู soul ด้วยนะฮะต่อไปครับก็คือเป็นสกิลอาฆาตนะครับสกิลอาฆาตของธาตุเงานะครับจะมีเงื่อนไขในการใช้ที่แบบว่า 2 อย่างนะครับก็คือศัตรูที่ถูกจับนะครับแล้วก็หลังจากใช้คลั่งนะครับจะใช้ง่ายแค่ 2 อย่างนะครับโดย damage อยู่ที่ 2,000 ถึง 1,248 นะครับแต่ถ้าเป็นปัตตภีนะครับเราสามารถใช้ได้ 3 เงื่อนไขนะครับก็คือศัตรูที่ถูกคนอื่นจับนะครับแล้วหลังจากใช้ข้างแล้วก็ power slam นะครับแล้วก็ damage นะครับของปัตตภีนะครับจะต่ำกว่าของธาตุเงาด้วยนะครับธาตุเงาจะอยู่ที่ 2,000 ถึง 2,200 แต่ถ้าปัตตภีอยู่ที่ 1,700 ถึง 1,900 นะครับแต่สามารถใช้อาฆาตได้บ่อยกว่านะครับก็คือใช้ power slam นะครับแต่ถ้าเป็นธาตุเงานะครับไม่สามารถใช้ power slam แล้วใช้อาฆาตได้นะฮะ แต่ damage สูงกว่านะครับเดี๋ยวผมลองดูครับจับ monster มา power slam สักตัวโอเคครับจับ monster มาครับตัวหนึ่งนะครับซึ่งปกติเรากด Z นะครับ power slam นะครับมันจะเป็นอาฆาตใช่ไหมถ้าเป็นธาตุปัตตภีนะครับตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ นอกจากนี้ครับ skill อื่นๆนะครับก็จะทำงานคล้ายๆกันนะจากที่ผมเปรียบเทียบดูครับทำงานเหมือนๆกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า damage ธาตุครับมันจะต่างกันแค่ damage ธาตุนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนหลังๆมันจะมีพวกธาตุมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าแพ้ธาตุดีแพ้ธาตุนี้อะไรอย่างนี้นะซึ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับว่าบอสมีการแพ้ธาตุนะครับ ในช่วงหลังๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะ ก็รวมๆแล้วครับประมาณนี้นะฮะสำหรับบิลนะครับที่ผมเอาไว้ลงดันคนเดียวนะครับก็ออกมาเป็นประมาณนี้ครับก็เอาทำลายนะครับเป็นเพิ่มขอบเขตได้ monster หลายตัวเนาะสำหรับประการหินนะครับผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับก็เพิ่มป้องกันนะครับเพื่อจะเอาลด cooldown ด้วยนะครับก็เอาไว้ใช้คู่กับ skill โลหะเหล็กนะครับสมมุติว่าผมใกล้ตายครับผมก็กด V นะฮะแล้วกด F อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อต้านทานตัวเองนะฮะซึ่งสามารถยื้อให้ตัวเองรอดตายได้แป๊บหนึ่งฮะแล้วก็รอ cooldown ของ skill อื่นๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาลองเคลียร์ monster นะครับที่อยู่กลุ่มพวกนี้ฮะว่า skill เงาของเราฮะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูครับ ผมจะลาก monster ให้หมดแถวๆนี้เลยนะฮะ ผมลาก monster มาหมดแล้วฮะ ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ฮะ ปั๊บเข้าไปทีเดียวนะครับเลือดเต็มนะฮะไม่ต้องกลัวตายนะครับใช้ดำเนินการหน่อยนะครับ โอ้หายไปในพริบตานะฮะ lag ด้วยนะครับอันนี้ขออภัยด้วยนะฮะถ้า lag นะครับ ปรับนะฮะ ปรับนะครับเรียบร้อยฮะแล้วบอสก็ออกมาฮะ ส่วน skill ที่บิวมาครับก็ลองปรับเปลี่ยนได้ครับอย่างเฮอริเคนนะครับผมเอาเพิ่มขอบเขตนะครับเพราะว่าจะได้กว้างขึ้นนะครับแต่ถ้าเราแทงไม่ไหวนะครับก็เอาเป็นเพิ่มพลังป้องกันได้นะครับเพราะว่าลด damage แรกด้วยแต่วงของเราจะกว้างน้อยลงนะฮะแต่ลำตัวครับเอาเป็นเพิ่มขอบเขตได้ครับถ้าลากมอนนะครับเอากด Z รวมมอนเข้ามาได้นะครับผมเอาอันนี้ไปตีบอสเฉยๆนะฮะแล้วก็ skill ไต้ฝุ่นนะครับสามารถเปลี่ยนเป็น skill พื้นฐานได้นะเพราะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับแต่ผมเอาต้านทานเพื่อเอา stun นั่นเองนะครับหมุนไปเรื่อยๆมันจะ stun นะฮะอย่างปราการหินนะครับเอาเป็น stun ก็ได้ครับใครอยากได้แบบ stun เอามาช่วยเวลาตีบอสนะครับแต่ผมเอาเป็นปราการหินอันนี้ฮะเพราะโซโล่คนเดียวอาจจะไม่ค่อย stun เท่าไหร่ถ้าสำหรับสายเงานะครับมันทำ combo ยากนะฮะแล้วก็กระทืบเพลิงครับอาจจะเป็น heal ตัวเองก็ได้นะถ้าตัวเองแบบไม่ไหวจริงๆนะฮะส่วนข้างอันสุดท้ายครับก็อาจจะเอาเป็นต้านทานนะครับเอาไปช่วยเหลือตัวเองนะครับก่อนตัวเองใกล้ตายนะครับเอาไว้หนีนะครับเวลาไปโซโล่คนเดียวมันเหนื่อยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ